สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียเด้อค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้พ่อจ่านายเพิ่นจะสรุปแนวทางบนและล่าง ให้น้ำเชียกับ FC เด้อค่ะเพิ่นว่า ถ้าแม่เลขล็อกมาพ่อก็สิมาประกบเลขให้อีกเที่ยหนึ่งค่ะ เอาเซียนเพิ่นกะศึกษาเบิ่งแนวทางสูตรเซียน แต่ละอาจารย์ เพิ่นก็อยากให้ FC ได้เนาะค่ะ เซียนอาจารย์ของน้ำเชียค่ะ ขอบคุณแนวทางพ่อจ่านายไปรับชมรับฟังพ่อกันเลยเด้อค่ะ อากาศหนาวเด้อค่ะท่านผู้ชมเสียงกะเปลี่ยน ค่ะ รักษาสุขภาพเด้อค่ะ ฝากถึงพี่น้อง FC อยู่ภาคใต้เด้อค่ะ ขอให้ผ่านพ้นไปไวๆเด้อค่ะท่านผู้ชม เมื่อคืนน้ำเชีย ก็เว้ากันกับ แม่ทางภาคใต้เพิ่นถ่ายรูปมาให้เบิ่งโอ้ค่ะท่านผู้ชมตะเลียตนค่ะ เพิ่นก็ไปนอนอยู่วัดเด้อค่ะท่านผู้ชม สู้ๆเด้อค่ะ FC ทุกท่านค่ะ ขอให้ น้ำมัน ลดไวๆค่ะ วันสองวันนี้ก็ขอให้หมดเลยน้ำค่ะ สู้ๆค่ะท่านผู้ชม เอาไปฟังพ่อจ่านายกันเลยเด้อค่ะ พ่อสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับน้ำเชียร์ก้าวมาเชียร์ FC ทุกท่านนะครับ
พ่อ
ครับ
ก่อนจะไปเข้าตัวเลข มื้อเช้านี้น้ำเชียเห็นไลน์ แม่FC เลขล็อกเพิ่นฝากความถึงพ่อ เพิ่นว่า น้ำเชียแม่ขอให้พ่อจ่านายประกบเลข3โตว ของแม่ ให้ FC ให้ได้เห็นไหมพ่อเพิ่นว่าให้พ่อนั่น มันอยู่ในนั้นละ3โตวพ่อ
โอ้ครับ
เพิ่นว่า
พ่อก็ประกบอายุหกคู่นี่
ค่ะ เพิ่นว่าเฮ็ดให้ FC ให้ได้เด้อเพราะว่างวดว่าหันอีแม่เพิ่นก็ได้เลขเพิ่น145เลยแม่พ่อ
แม่นครับบาดนี้ บาดนี้มันเป็นจังซี่ที่บาดนี้
จ้า
บาด พ่อประกบแล้วน้ำเชียร์ก็ต้องไปวิเคราะห์อีกทีหนึงเด้อ
จ้า
คือว่าพ่อประกบไปนี่ก็ มันก็สิไปตามสเต็ปของพ่อแหม
แม่นตามสูตรพ่อนำ
ครับแม่นครับบาดนี้สูตรพ่อไอ้หกโตนพ่อบ่มีแปด
ค่ะ อืมค่ะ
ครับ แต่ว่าสูตรสัญจรมันได้7กับ8บาดนี้
ค่ะ
บาดนี้จะสูตรสัญจรเฮ็ดจังหวัดตราดงวดล่าสุดนั่นคือได้7กับ8
ค่ะ
บาดนี้พ่อถึงได้มั่นใจว่า8นี่ ท่าน7บ่มา8ต้องมา
อืม
แต่ว่าเก้าเขาตัดประเด็นไปแล้วล่ะมันไปอยู่ของล่างไงล่ะเก้าบ่มีในสูตรแล้ว เพราะว่าเพิ่นดับเนาะ ครับไอ้พ่อเสือเด้ของคุณแม่เรียกล็อกอ่ะพ่อเสือมากเลย เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดมาเป็นปีแล้วก็ต้องยอมรับเพิ่น
เฮามาลงสามงวดกับเขาเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับผม บาดนี้ ก็ที่เกินๆจักหน้อยให้ FC เพิ่นให้มั่นใจขึ้นอีกจักหน้อยอันเลข963นี่
ค่ะ
คือว่าพ่อที่เว้าไปตั้งแต่ปี 67 กับเดือน 6 ปี 67 อันจังหวัดชัยนาทมานั่นแหละ
ค่ะ
มันที่เข้ามาตลอดนะ แล้วยิ่งงวดล่าสุดนี่มันเป็นวันจันทร์คือกันซ้ำกับไอ้จังหวัดตราด
ค่ะ
จังหวัดตราดมันเข้าฮอดสามตัวเลย สามหลักร้อย หกหลักสิบ สามล่างอีก
ค่ะ
นั่นเห็นบ่ มันก็เข้าทั้งหมดเลย ก็คือพ่อก็มั่นใจว่า 3 กับ 6 มันบ่ดับแล้วล่ะ
ค่ะ บนแม่นบ่พ่อนี่
แม่นครับ จะบ่บนครับ
ค่ะ
บ่ บน เฮาบ่ต้องไปเกี่ยวกับล่างเลยงวดนี้ของคุณแม่เลขล็อกกันกับของพ่อเนี่ยบ่เกี่ยวกับล่างเลย
ค่ะ
มันสิอยู่บนล่ะ แต่ว่าเฮาสิจับถืกบ่เท่านั้นล่ะ กลัวอย่างเดียวก็คือเบิ้ล เบิ้ลกับหาบนั่นล่ะ เบิ้ล เซียนเพิ่นบ่มักอะ
ค่ะ
มันสิเบิ้ลบ่ อันละปัญหา แต่ว่าไปคำนวณไปตามสูตรมันก็ต้องออกมาลักษณะนี้ล่ะ
ค่ะ
ให้พ่อเกริ่นจักหน่อยเนาะ เอาเข้าเล่นบ่ เข้าเรื่องเล่นบ่
ค่ะพ่อ
ให้เกริ่นกับเอฟซีเพิ่น ให้เพิ่นมีความมั่นใจสักนิดหนึ่งนะ
ค่ะ
ครับ เอาเลยนะครับ
เอาเลยพ่อ บนค่ะ
บน
สรุปบนเนาะพ่อ
ครับ แม่น พ่อจะเกริ่นไปฮอดจังหวัดชัยนาทเด้อครับเด้อ มันออก 593
ค่ะ
593 เลขออก เลขพ่อประกบไว้ก็คือ 963 มันก็ออกทั้ง 9 ทั้ง 3
ค่ะ
บัดนี้มาร้อยเอ็ด ออก 606 ข้างล่าง 94 มันก็ถืกทั้ง 6 ทั้ง 9 ทั้ง 9 มาเชียงใหม่ 843 ข้างล่าง 61 เอาก็เข้า 3 เข้าล่าง 6 มาพังงา 894 ข้างล่างออก 54 มันก็ติด 9 ออก 94 มาศูนย์สิริกิติ์
ค่ะ
กรุงเทพฯ 388 ออก 06 ถืกข้างล่าง 6 มาหลักร้อย 3 นั่น มาบึงกาฬบัดนี้ มันนี่ล่ะ บึงกาฬนี่มาติดหลักร้อย 3
ค่ะ
ไอ้ตัวพ่อ 963 มันนี่ล่ะ ที่ป้าเพิ่นแผงอยู่งวดหนึ่ง
โอ้ แล้ว 963 นี่
แล้วมาจังหวัดตราดงวดล่าสุดนี่ครับ
ค่ะ
356 ข้างล่าง 31 มันออกทั้งหลักร้อย 3 ติดหลักหน่วย 6 ติดข้างล่าง 3
ค่ะ
มางวดนี้ <laughs> นั่นละบาดนี้
ค่ะ
มางวดนี้เอา 963 ไปประกบ 963 แต่ว่า 9 นี่ตัดออกประเด็นออกไปเลย เพราะว่า 9 มันสิไปอยู่ข้างล่างแล้วล่ะ เพราะว่าแม่เลขล็อกเพิ่นบ่มี 9
เหลือ 3 กับ 6 ค่ะ
เหลือ 3 กับ 6 บัดนี้เอฟซีเพิ่นสิมักตัวใดล่ะบาดนี้
ค่ะ
บาดนี้พ่อสิว่าไปเลยเด้ บาดนี้สรุปไปเลยเด้
ค่ะ
บน
บน
63
63
73
73
43
43
67
67
38
38
58
58
65
65
ตัวสุดท้ายเลยครับ 65
ค่ะ
58 ทั้งหมด แล้วก็ 65 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเจ็ดเม็ด
เจ็ดคู่
เจ็ดคู่
ค่ะ
บาดนี้ สามตัวบนพ่อ อันคุณแม่เลขล็อกให้จัดให้เนาะ พ่อก็สิจัดไป
ค่ะ
ตัวแรก 563
563
863
863
843
843
543
543
367
367
358
358
อันนี้ส่วนตัวพ่อเด้อนี่
ค่ะ
ส่วนตัวพ่อ พ่อจับที่สองเม็ด 863 กับ 843
863 กับ 843 ติพ่อ
ครับ ส่วนตัวพ่อเด้นี่
ค่ะ
เอฟซีเพิ่นสิไปจับตัวใดก็เป็นของเพิ่น
สองตัวบนเด้พ่อ
สองตัวบนก็ 63
63
43
43
สองเม็ดครับ
สองเม็ดค่ะท่านผู้ชม สรุปให้เอฟซีเน้นๆ เอาแม่ถืกตาบ่ แต่ว่าน้ำเชียจะไปถามแม่อีกอยู่ที่พ่อ เพราะว่าเพิ่นได้สามตัวตรงเลยว่าหั่นเนี่ย
ครับ บัดนี้ก็คิดว่าหลักสิบสิเป็นเลขคู่นะ
ค่ะ
สูตรพ่อ หลักหน่วยสิเป็นคี่ แต่ว่าคี่คี่ได้
ค่ะ
แต่ว่าอย่าเอาคู่คู่
ค่ะ
นั่นล่ะ คือส่ำนั่นล่ะ
ค่ะ
เอามาเลขล่างครับ
เลขล่าง
สรุปเลย เลขล่างมันติดดับไปหมดเลย
สรุปค่ะ <laughs>
ติดดับไปหมด พ่อก็มีสามเม็ดเท่านั้นล่ะบาดนี้
ค่ะ
คือว่าพ่อวิ่ง 2 กับ 9 เนาะ
จ้า
2 ก็ดัง คิดว่ามายาก มันดัง มันบ่ค่อยปานใดก็ติดไว้อยู่เม็ดหนึ่งอยู่
ค่ะ
อ้าว 93
93
94
94
91
91
ตัวกันก็คือ 32
ตัวกันค่ะท่านผู้ชม
เม็ดเดียวคือ 93
เม็ดเดียวคือ 93
93 ครับผม
ค่ะ
แค่นั้นแหละครับ เพราะว่าเลขอันพ่อปล่อยแต่ละคลิปไป มันสิมาวนอยู่ในเลขชุดนี้
ค่ะ
อยู่หม่องเก่าบ่ไปไสแล้วครับ เอฟซีว่าหลายตัวบ่แม่น เพราะว่าเฮามาสรุปแล้วมันก็คืออยู่ในวงที่พ่อปล่อยไปคือเก่า
ค่ะ
ทุกตัวเลย บ่ได้เพี้ยนไปหนีไปไสเลย ก็คือ ข้างบนก็คือ มันก็อยู่ในล็อกนี่ล่ะ ข้างล่างก็คืออยู่ในล็อกนี่ล่ะ บัดนี้ 2 มันดังพ่อก็บ่เอา ก็คือว่ามาเน้นหลัก 9
ค่ะ
มันสิ คือว่า 9 นี่มันบ่มาจักงวดแล้ว เชียร์ น้ำเชียร์เบิ่งเด้อ
ค่ะ
9 สัญจรมันบ่มาสามงวดอะเด้
โอ้ มันบ่มา เก้า เก้า
ครับ ตั้งแต่ศูนย์กีฬาสิริกิติ์บ่มี 9
ค่ะ
มาบึงกาฬบ่มี 9 มาจังหวัดตราดบ่มี 9 งวดนี้มันสิลอยเฮาบ่ 9
ข้อมูลแน่นเด้อค่ะท่านผู้ชมนี่
แต่ว่าก่อนๆไปเนี่ยมันมี 9 ตลอด
เนาะ
ติด พ่อเนาะ 9 บ่บนกะล่าง แม่นครับ เอาสังเกตเบิ่งเด้อ เพราะว่าพ่อนำสถิตินี่ พ่อจะยึดสถิติเป็นหลักอยู่เด้ คำนวณ
ข้อมูลแน่นเด้อค่ะท่านผู้ชม รู้หมดค่ะ
คือว่าข้อมูลเฮาไล่ย้อนเบิ่งนี่ คือว่ามันหายไปสามงวดแล้ว เลข 9 สัญจรน่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่ศูนย์กีฬาสิริกิติ์มา มันออก 388 มันก็บ่มี
ค่ะ
9 บึงกาฬก็บ่มี 9 จังหวัดตราดก็บ่มี 9 แต่ว่าเอาเลข 963 พ่อนี่ไปออกเต็มๆ อยู่ <laughs> แต่เบิ่งงวดนี้มันสิเป็นจั่งใด
เออ
963 พ่อนี่ แต่เบิ่งเด้อ ผมว่ามันเป็นเลข
มันสิไปล่างหรือบนเนาะพ่อเนาะ
คือว่า 9 นี่ล่างแน่นอนละชัวร์ เพราะว่าคุณแม่เลขล็อกพ่อเชื่อ เพราะว่าเพิ่นบ่มี 9 มันสิมาออกบนนี่เป็นไปบ่ได้หรอก เพิ่นว่าเพิ่นดับขาดแล้วเนาะ
ค่ะ
มันจะเหลือ 6 กับ 3 6 กับ 3 เฮาสิจับถืกบ่ว่ามันสิจั่งใด มันสิไป 33 หรือ 66 บ่เท่านั้นล่ะนี่ล่ะปัญหา
ค่ะ
ตัวปัญหา
แน่ๆ อย่ามาเบิ้ลได้
อย่าพยายามอย่าให้เบิ้ลใส่ต่อซั่นดอก
ค่ะ
ให้ถืกจังๆ แน่ซั่นดอก
แต่ว่าพ่อ อันเลขออกวันจันทร์มันสิเบิ้ลอยู่บ่เนาะพ่อ
ก็มันก็คือว่าบ่เบิ้ลใส่ดอก ภาคใต้ก็น้ำท่วม คือว่ามันสิออกงามๆ นี่คนถืกนะ
แม่น แต่เหลือโตนเพิ่นเนาะพ่อเนาะ โอ้
ครับ แต่เหลือโตน แต่เหลือโตนเพิ่นแหม โอ้ ท่วมฮอดหลังคาบ้าน บ่เคยเป็นจักเทื่อก็เป็น
หนักเด้พ่องวดนี้ มื้อคืนน้ำเชียร์เว้ากับแม่เอฟซีหลายคนอยู่
ครับ หนัก หนักอยู่ครับ
เพิ่นนอนอยู่วัด
ตะกี้ก็หนักอยู่แถวประจวบ บ้านพ่อก็ท่วมฮอดหน้าต่างเนาะ ก็เคยท่วม
อ๋อ
อยู่ประจวบ บัดนี้เขาเจ้าก็เฮ็ดเขื่อนเฮ็ดหยังแล้ว แล้วมันก็บ่ท่วมแล้ว สุกมาหลังๆ นี่
ลำบาก เอ้า
ครับ น้ำท่วมลำบาก
ให้เพิ่นถืกเลขสามตัวนำอีพ่อนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม
ครับ ก็เบิ่งพิจารณาเอา อันน้ำเชียร์ก็ไปประกบอีกทีหนึ่ง ได้ อย่าเอาเลขบนล่างมาประกบให้เพิ่นเด้อ
ค่ะ
เอาเลขนั่นล่ะ ในชุดของแม่ แล้วก็กับอาจารย์เด่นๆ ตัววิ่งเด่นๆ มาเสริมแหม
จ้า
แต่ว่ายอมรับเพิ่นล่ะ สุดยอด
ค่ะ
อาจารย์ดังเลยล่ะ
อ้าย พ่อเพิ่นมักแม่เลขล็อกค่ะท่านผู้ชม
นักเซียนคำนวณเพิ่นก็อยากเป็นนางเอกพระเอกมันล่ะ
<laughs>
บ่อยากเป็นพระรองเด้
ค่ะ
อยากเป็นพระเอก
พ่อแม่เลขล็อกได้ยินนี่ โอ้ย คือสิดีใจเนาะ แม่สิหัวเลย
มีนางเอกกันล่ะของเฮา พระเอกก็ของคุณพ่อไป
ค่ะ
พระรองมาก็มาเรื่อยๆ มาก็อยากเป็นพระเอกนำเพิ่น อยากขึ้นแท่นนำเพิ่นก็ สิ
ค่ะ
ใส่ความสามารถอะดอกตัวนี้
ใส่ความสามารถ โอ้ย แต่เหลือตนเนาะค่ะท่านผู้ชม
<laughs>
เอาพ่อ วันนี้
ให้เอฟซีเฮงๆ ปังๆ เด้อ ค่ะ พิจารณาเบิ่งคักๆ เด้อเอฟซี
ค่ะ อยู่ดีมีแฮงเด้อพ่อเด้อ น้ำเชียร์ ครับผม ถ่าเลขอันความฝัน แล้วก็เลขมีที่มาพร้อมพ่อ
ครับผม ครับผม
ค่ะ ขอบพระคุณพ่อหลายๆ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เอาค่ะท่านผู้ชม ข้อมูลแน่นเลยเถาะ
เนี่ย
ปานพ่อนนทบุรีอีก พ่อชนพี่ประกายอีก ปู่ศรีสะเกษอีก
แม่น
ปู่อารมณ์ดี
ไล่ได้หมดเลย
แม่น ไล่ได้หมดค่ะท่านผู้ชม แบบเซียนอีหลีนี่ เพิ่นจะรู้เลยว่างวดนั้นมันออกอีหยัง
ครับ
ทางช่อง บางเทื่อทางช่องก็บ่ได้ซอยเพิ่นเลยเด้ เพิ่นจะตอบออกมาเลยเนาะเฒ่า
ครับ
ค่ะ บางเทื่อเซียนที่น้ำเชียร์อัดคลิปอยู่นี่ เลขออกหยังฮือน้ำเชียร์ <laughs> ก็ซอยกันหั่นล่ะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
แม่น
ค่ะ โอ้ อีพ่อนี่แน่นค่ะ นี่ค่ะ โค้งสุดท้ายพ่อจ่านายเนาะ
ครับ
ค่ะ ล่าง ตอนนี้เฮาก็จะไปรอเลขฝัน หรือว่าเพิ่นบ่ฝัน แล้วก็ไอ้ที่รอคักๆ นั่นก็คือ เลขลับแม่เฒ่า
ครับ
วิ่ง 4 ตัวเดียว
แม่น มีที่มาเนาะ
ค่ะ
เอา
นี่ค่ะ
โค้งสุดท้ายได้ครับผมครับ
ค่ะ
เอาล่างก่อนครับพี่น้อง สามคู่
ค่ะ
93 94 91 ครับ เน้น 93 แล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวกันครับผม 32 ครับ นี่แหละครับผม
32 นี่
เห็น
หลังสวนก็คือกันเฒ่า
ครับ
อีพ่อเขาเจ้าให้หลังสวน
มาที่เลขบนครับผม อันนี้ ค่ะ โค้งสุดท้ายเลขบน นี่นะครับผม
นี่ค่ะ
สองตัวบน 63 73 43 67 38 58 และ 65 เน้น 63 และ 43 สามตัวบนครับผม 563 863 843 543 367 และ 358 เน้นสองคู่ครับผม 863 และ 843
นี่นะคะท่านผู้ชม ถ้าเลขอันลับเพิ่นอีกเด้เฒ่าเขาจะวิ่งตัวใด
แม่น ครับ
พ่อเพิ่นว่าให้ติด 963 เด้อค่ะท่านผู้ชม 963 เพิ่นวิเคราะห์ใส่แม่เลขล็อกบนเด้เฒ่า
เนี่ยชุดนี้
ค่ะ แม่เลขล็อกบน โอ้ พ่อจ่านายนี่เพิ่นมักแม่เลขล็อกบนค่ะอีหลี แม่เลขล็อกบนก็ไลน์มาบอกว่าให้พ่อจ่านายนี่ ประกบเลขนี่ในหกตัวนั่นล่ะ มันเข้าแล้ว คันบ่เบิ้ลบ่หาบเด้อค่ะ ยกเว้นเบิ้ลหาบ
ครับ
เนาะ
แม่น
หาบก็ยังดีเด้เฒ่า เลขอีแม่ก็เข้าเด้
ถูกต้อง
แต่ว่าคันมาเบิ้ลนี่ ไปคนละทางเลยเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ คันมาเบิ้ลนี่ เอาประกบให้เอฟซีให้แม่นๆ เลย เพิ่นฝากถึงอีพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวสิไปถามแม่อยู่ ว่าหันเพิ่นได้สามตัวคือกัน แม่เลขล็อกเนาะ
ครับ
เดี๋ยวน้ำเชียร์จะมาสรุปให้เอฟซีอีกค่ะ เพราะว่าเพิ่นกะถ่าอยู่เท่านี้ สิซนแม่เลขล็อก สิซนผู้ใหญ่ใจดีบ่ เลขมีที่มาสามตัวว่าหันคือกัน
ครับ
เอาค่ะท่านผู้ชม พ่อจ่านายค่ะ เอฟซีกะว่าน้ำเชียร์ให้พ่อเว้าโดนๆ แหน่ ผู้มักกะหลายค่ะท่านผู้ชม ผู้บ่มักกะหลายค่ะ น้ำเชียร์กะอยากให้พ่อเพิ่นอธิบายชัดเจนเด้อค่ะ เพิ่นเก็บสถิติคือจั่งพ่อนนทบุรีค่ะ พ่อนนทบุรีก็ไลน์มาเด้ค่ะท่านผู้ชม มื้อเช้านี้ค่ะ เอา สำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
เอาค่ะท่านผู้ชม ท้ายคลิปเช่นเคยเด้อค่ะ
ครับผม
ขายครีมค่ะ
ครับ
ถ้าเอฟซีท่านใดที่เพิ่นสนใจครีมที่น้ำเชียร์ขายค่ะ ให้ทักไลน์มาเบอร์นี้เด้อค่ะ ที่เกามาเชียร์สิบอกค่ะ
ครับผม 0624918916 ครับผม
ค่ะ
ครับ อีกครั้งหนึ่งเด้อครับพี่น้อง เพิ่มหมายเลขโทรศัพท์ครับผม
ค่ะ
0624918916 ครับ
นี่ค่ะท่านผู้ชม สบู่เด้อค่ะ สบู่เฮ็ดให้หน้าเฮาใสเนาะ
แม่นครับผม
ค่ะ
จากที่หมองคล้ำครับพี่น้อง
ค่ะ
ใสขึ้นเด้อครับผม ครับ
ยกตัวอย่างคือเก่ามาเชียร์เพิ่นบ่มีกระมีฝ้าแต่ว่าหน้าเพิ่นคล้ำคือเอฟซีเห็นล่ะค่ะท่านผู้ชม
ครับ แม่น
ใสเร็ว
ใสขึ้นเด้อครับผม
ค่ะ สำหรับน้ำเชียร์ที่บัดนี้ค่ะ ที่เอฟซีเห็น เทิงคล้ำ เทิงกระ เทิงฝ้าเด้อค่ะ
ครับ
แต่ว่ากระฝ้าน้ำเชียร์กะจางออกเด้อค่ะ หน้าใสขึ้นค่ะท่านผู้ชม คือจั่งน้ำเชียร์ทาแป้งจั่งซี้ มันก็บ่แม่นว่าสิขาวจั่งซี้เด้อเฒ่า
ครับ
ค่ะ
เปลี่ยนไป
มันแบบครึ้มพุ้นนะคะท่านผู้ชม แต่เอฟซีที่เห็นค่ะ
แม่น
นี่ล่ะค่ะ สบู่ค่ะ จัดโปรต้อนรับปีใหม่เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
สบู่ค่ะ ลดค่ะท่านผู้ชม
แม่น
เพิ่นจัดโปรให้ต้อนรับปีใหม่เด้อค่ะ สบู่ค่ะ เอานี่ค่ะ เซรั่มเด้อค่ะท่านผู้ชม เฮ็ดให้หน้าเฮา
ชุ่มชื่นครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
เต่งตึงครับผม
ค่ะ
แล้วก็เสริมไปในสบู่นำครับพี่น้องเนาะใสกระจ่างครับ
ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม สองอย่างนี่
ครับ
เอฟซีว่าใช้ดีมากค่ะ
แม่น
สำหรับตัวนี้ค่ะ ครีมขมิ้นค่ะ ทาตอนใดเฒ่า
ทาก่อนนอนเด้อครับพี่น้องเป็นไนท์ครีมเท่านั้นเด้อครับผม
ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม
ทาก่อนนอนครับ
ค่ะ
ก็คือหลังจากที่ลงเซรั่มแล้วเนาะครับผม ค่ะ ก่อนนอนก็คือตามด้วยขมิ้นครับผม
ค่ะ
ครีมขมิ้น
ครีมขมิ้นค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เอฟซีเพิ่นเอาไปทดลองแล้วได้ 1 อาทิตย์แล้วค่ะท่านผู้ชม เพิ่นว่าใช้ดีค่ะ
แม่น
แต่ว่าคันถ้าแสบ ถ้าแพ้ ถ้าคัน 3 มื้อเฮาก็รู้เนาะ
ครับผม
ถ้าแสบ ถ้าแพ้ ถ้าคันให้หยุดใช้เด้อค่ะท่านผู้ชม สามอย่างนี่กลายเป็นยอดฮิตแล้วค่ะท่านผู้ชมตอนนี้
แม่นครับ
ค่ะ ยอดฮิตค่ะ ครบชุดเลยเด้อค่ะท่านผู้ชมเนี่ย
ครับ
สบู่ เซรั่มค่ะ ครีมขมิ้น
แม่น
ทาตอนกลางคืน สบู่ทาตอนอาบน้ำนะคะท่านผู้ชม
แม่น
หลายท่าน <laughs> เพิ่นถามเข้ามาเนาะ ใส่แบบใด เฮาก็จะบอกเพิ่นค่ะ สบู่นี่ก็ทาตอนอาบน้ำค่ะ เสร็จแล้วก็ต่อด้วย
เซรั่ม
เซรั่มเด้อค่ะท่านผู้ชมนี่ เซรั่ม เซรั่มนี่ทาเช้าแลงเด้อค่ะ ทาเซรั่มแล้ว เอฟซีเพิ่นถามว่าทาตัวใดอีกบ่น้ำเชีย สำหรับน้ำเชียทาเซรั่มแล้ว กันแดดค่ะท่านผู้ชมค่ะ ถ้าเป็นยามมื้อคืนก็ทาตัวนี้แล้วก็ต่อด้วยตัวนี้ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
นอนเลยค่ะ ถ้าเป็นยามมื้อเช้า ตัวนี้น้ำเชียก็สิต่อกันแดด กันแดดแล้วก็น้ำเชียก็จะทาตัวนี้ค่ะ
แม่น แป้งตลับ
นี่ค่ะท่านผู้ชม ประมาณนี้เนาะ
ครับ
ค่ะ เอา บาดนี้
เอา สำหรับพี่น้องเอฟซีนะครับผม
ค่ะ
บ่ว่าจะเป็นผิวแตก ผิวแห้งกร้านครับผม
<laughs>
เป็นเซรั่มบำรุงผิว
ค่ะ
น้ำหอมในตัวเด้อครับพี่น้องกลิ่นกุหลาบอ่อนๆครับผม
ค่ะ ค่ะ
ใส่ดีคือกันครับพี่น้องเนาะ ครับ
เอาค่ะท่านผู้ชมเอาไปทดลองเบิ่งเด้อค่ะ ถ้าแสบ ถ้าแพ้ ถ้าคันให้หยุดใส่เด้อค่ะ
ครับ
ชุดยอดฮิตแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ สบู่รสต้อนรับปีใหม่เด้อค่ะ
ครับ
เอา สำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ